โอเคจ้า อันนี้มาอัดใหม่ อย่างแรกเลยถ้าเราจะฟาร์มเพชรในเกมนี้สำหรับ ไอ ดี เริ่มต้นแรกก็คือ story อ่า อย่างที่หนูเห็นก็คือเกมนี้มันจะไม่มีปุ่ม skip เพราะฉะนั้นหนูต้องเน้นใช้มือกดรัวๆ แบบกดรัวๆๆๆๆเลยอะ ก็เนาะหนึ่ง story จะได้เพชรหนึ่งอัน หนูก็ต้องมากดอ่านทั้งหมดนี่ แต่เชื่อพี่ว่ามันคุ้ม มันจะคุ้มมาก เพราะว่ามันได้เพชรค่อนข้างเยอะ ถ้าเนี่ย story หนึ่งจะมีบอกว่านี่มีกี่ตอนเนี่ย เป็นตรงด้านล่าง อย่างนี้ยี่สิบสี่ตอน สามสิบเอ็ดตอน สามสิบหกตอน บวกรวมๆกันแล้วก็ได้พอพอพอสิบยี่สิบโลอยู่ ส่วนอันที่สองก็คือแคม มาตรงแคมป์นะคะ ตรงนี้ก็จริงๆ story พวกเนี้ยมันจะเปิดให้อ่านในช่วงที่มันมีกาชาของตัวละครนั้นๆ มันจะมีให้อ่านฟรีอย่างอันนี้ ช่วงนี้มันเป็นของฝาแฝดใช่ไหมเนี่ย มันก็จะมีให้อ่านฟรี ถ้าเกิดแบบหมดแคมเปญหมดกิจนี้ไป มันก็จะมันก็จะล็อกอะอ่านไม่ได้ แต่ในช่วงเนี้ยอย่างอันเนี้ยมันมีอีเวนต์ของเด็กแฝดใช่ไหม มันก็จะมีอีเวนต์อื่นๆ อีเวนต์เก่าๆของเด็กแฝดให้ได้อ่าน เราก็ลองมาไล่หาดูว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างอันนี้ นี่ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์เด็กแฝดที่มันจะเปิดให้เราอ่านฟรี เพราะฉะนั้นถ้าถึงตู้กาชาใครหรือมีอีเวนต์ใครก็ลองมาเปิดหาดูว่ามันมีอีเวนต์ของใครให้อ่านบ้าง เราก็จะได้เพชรมาฟรีๆ แล้วก็อันนี้จะเป็น story ของตัวละคร ถ้ามันขึ้นสีแดงๆก็เข้ามาอ่านได้เลย มันก็จะได้ประมาณอันสองอันนะเพชร อย่างอันนี้มีสองอันก็กดเข้ามาอ่าน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือที่ฟาร์มได้เยอะพอๆกับอ่าน story ก็คือการเล่นเพลง เกมนี้มันจะแบ่งการ์ดเป็นสีเนาะ ที่พี่บอกว่าให้มีห้าดาวไว้เยอะๆ อย่างน้อยหลากสียิ่งดี อย่างเพลงนี้มันสีฟ้าเนาะ นี่ เห็นไหมสกอร์มันจะสูง มันจะได้ประมาณล้านกว่าๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสกอร์ นอกจากสีจะต้องเหมือนกันแล้ว ถ้าเกิดว่าวงเหมือนกันด้วยอะแล้วสีเหมือนกันอีกอะมันจะยิ่งเพิ่มเนี่ยจำนวน มีอย่างอันนี้ สมาชิกที่พี่มีของวงเนี้ย เห็นไหมนี่ ตรงนี้ดูจากด้านบน พี่มีตั้งสามคน มันก็เลยยิ่งสกอร์มันเลยยิ่งสูงขึ้น แล้วถ้าเราเล่นเนี่ยได้คะแนนเยอะๆ เราก็จะได้ในส่วนของตรงนี้ นี่ อันแรกจะเป็นจำนวนคะแนนจำนวนสกอร์ มันจะบอกไว้อยู่ว่าถ้าเราแบบอยากได้ S บวกอะ S บวกมันต้องผ่านตรงไหน อย่างอันนี้พี่ได้คะแนนเท่านี้มันก็เนี่ย ถ้าเราได้ S บวกอะเราจะได้ห้าเพชร ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นอ่า combo ถ้าเราทำได้ per com เราก็จะได้อีกห้าเพชร ส่วนการเล่นถ้าเราเล่นครั้งแรกเราก็จะได้อีกห้าเพชร ถ้าเราเล่นครบสิบครั้งเราก็จะได้ห้าเพชรนี่ ส่วนอันนี้ก็จะได้เป็นของอัพการ์ด เล่นครบร้อยก็ได้อีกห้าเพชร ประมาณนี้ ที่สำคัญเลยคืออยากให้แบบว่า พยายามฟาร์มจากการเล่นเพลงมากกว่า เพราะพี่รู้สึกว่ามันจะได้เพชรง่ายกว่า หนูก็เริ่มเล่นจากการฟาร์มโหมด Easy หรือว่า Normal ก็ได้ เพราะว่ามันจะได้เพชรง่ายสุดแล้ว อย่างน้อยก็แบบ เออ พยายาม พยายามฝึกเล่น นี่ เอาให้มันแบบ เพอร์คอมอะ ก็จะได้เพชรมา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น mission ของซูบารุ mission ของซูบารุอันเนี้ยจะได้เพชรประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย มั้ง แต่ว่ามันเป็น mission ที่ยาวในระดับหนึ่ง mission ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าไม่รู้ตรงไหนก็มาถามพี่ก็ได้อย่างอันนี้ ส่วนมาก mission มันจะซ้ำๆกัน มันจะแบ่งเป็นสี่ part อย่างอันนี้ก็คือมันจะให้ไปเล่นเพลงของวงนี้ นี่ให้แบบสกอร์มันเกิน ห้าแสน เราก็แค่ไปเล่นเพลง หรือบางอันก็คืออาจจะเป็นแบบว่า ไป เล่นเพลงของวงวงหนึ่ง แล้วสมาชิกเขาต้องแบบ คือมันต้องตรงตามกับสมาชิกเดิมของเขาอะอะไรแบบเนี้ย จะประมาณนี้แหละ ที่เหลือก็น่าจะไม่มีเลยมั้ง ส่วนอันนี้ก็เป็นพวก ตั๋วสุ่มกาชาฟรีที่เขาจะมีให้ แต่ว่ากาชาฟรีมันไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ มันจะมีแค่ตอนช่วงที่มีอีเวนต์หรือแบบอะไรใหญ่ๆหน่อยอะ แล้วก็ ตรงของอัพการ์ด ช่วงเนี้ยมันมันมีแคมเปญอะไรใดๆเนาะ จริงๆอะเวลาถ้าเราเล่นปกติในช่วงที่มันไม่มีอีเวนต์อะไรอะของ drop การ์ดมันจะอัพน้อยมาก อย่างตอนนี้มันมีใช่ไหม มันก็จะเนี่ยไอ้ที่มันขึ้นรุ้งๆอะคือมันเพิ่มอัตราของ ของอัพการ์ด ก็คืออีพวกนี้กดมาดูได้ตรงที่ item กดเข้ามาปุ๊บ นี่ นี่พวกนี้หินสีต่างๆ แล้วอันนี้ก็คือของ อัพการ์ด อันนี้สำคัญมากตัวเพลงปกติอะ ชุด เอ็ม วี อะมันจะมีตั้งแต่สี่ดาวถึงห้าดาวอะถ้าเกิดชุด เอ็ม วี อะมีในการ์ดสามดาว มันแปลว่าการ์ดใบนั้นมันมาจากพวกอีเวนต์อะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันต้องใช้หินในการปลดปลดล็อกชุดชุดนั้น แล้วก็พวกหิน หินประจำตัว หินตัวละครแต่ละคนอะ มันจะได้จากการที่จริงๆมันจะได้จากสุ่ม แต่ในช่วงนี้มันมันเพิ่มอัตรา drop ของเนาะ ก็ถ้าเราเอาใครเป็น leader เนี่ยที่อยู่ตรงกลางตรงเนี้ย เราก็จะได้ จะได้แบบ drop เยอะขึ้น ประมาณนี้ฮะ